นี่ครับเห็ดนี่ครับ ถ้ามันเพิ่งออกใหม่ๆสิกิโลหนึ่งแพงครับ
มันสีน้อยๆบ่จ้องมัน
สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเลาะเบิ่งเห็ดครับ เห็ดใหม่ ไม่รู้ว่าออกหรือยัง ปกติเก็บเห็ดทุกหน้าร้อนครับ เก็บทุกๆหน้าร้อนเก็บขายครับ ปีนี้มันเพิ่งจะออกก็เลย ลองมาเลาะเบิ่ง เป็นคลิปแรกครับ อ่ารอเบิ่งครับ ว่ามันจะออกหลายบ่มื้อนี้ แถวข้างบนนั่นก็เกิดมานะอ้วน ขอบขอบป่านะ มันยังออกบ่หลายครับ มันเพิ่งจะ ฝนเพิ่งจะลงมาครับ
เหยียบมันเหรอฝนมัน
นี่ นี่ เก็บไหมนะ นี่ครับเห็ดนี่ครับ ถ้ามันเพิ่งออกใหม่ๆสิกิโลหนึ่งแพงครับ
มันสีน้อยๆบ่จ้องมันเหรอ
กิโลหนึ่งนี่น่าจะ ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบคนนะครับ
ถ้าจกมันไหว
หน่อยๆจงมันเวน กิโลหนึ่งสี่ สี่ร้อยกว่าบาทครับ นี่
ป๊อปปี้นี่นี่นี่ดมไปหา ดมเอาแล้วก็ไปหา หานะเนี่ยดม
สอนมันดิ หัดให้มันเนี่ย มันเป็นหมาตำรวจมัน
นี่ครับ
เอ๊ะน้ำก้นไป
หาเห็ดบ๊อบบี้หาเห็ด
ปกติเก็บทุกหน้าร้อนครับ ขาย
ดังๆ
นี่ครับ
มีดก็ไม่เอามา โอ้โห
มามา
ดอกยังน้อยๆเลย
ปกติจะเอามีดมาตัดขามันนะครับ แต่นี่ ไม่ได้เอามาครับครั้งนี้ ว่ามันมันจะบ่ทันได้เกิด นี่ครับแป๊บเดียว
เยอะว่ะ โอ้
ขามันก็ใหญ่อยู่เด้ จะว่าแถวนี้เกิดช้ามันก็ มันก็พอได้อยู่ ตรงนี้เก็บไว้
โอ้
ดอกเล็ก
พังขาดหมดแล้ว
นี่ครับ ส่วนมากมันก็จะเกิดเป็นหมู่เป็นกลุ่มครับ
บ๊อบบี้เหยียบพังลงมาแล้ว โอ้ ไม่ได้เอาอันนั้นมาตัดขา นี่ตัดขา บ๊อบบี้ นั่นไปไหน
ดอกน้อยๆกำลังหลายครับ
บ๊อบบี้
นี่ครับ ไต
บ๊อบบี้ บ๊อบบี้
นี่
มาแม่เร็ว
ดอกน้อยๆก็เอาไว้ก่อนครับ เห็ดนี่อยู่ได้โดน สองสามอาทิตย์ก็ยังไม่หมดนะยังไม่วายใช่ไหม
ตั้งตั้งตั้ง
เอาดู
เอา
แล้วแต่
ดอกไม่ใหญ่ สีมันเปลี่ยนไง มันนะ
นู่นข้างในนะ
โอ้ยยุงยุงเยอะ
นู่นใต้ต้นไม้นะ ปีที่แล้วตรงนี้ ได้หลายกิโลเลยครับ ฮะ เออ เออ
นั่นอยู่ใต้ไม้นะ
ไหน
ข้างนะ
เนี่ยนะ ตอนนี้ก็มันเป็นส้มมาคันตะเลน เห็ดคันตะเลนครับซื้อมันนะ มันเป็นเห็ดหนาร้อนอยู่มันกำลัง เห็ดหนาร้อนนี่สิมันก็จะราคาแพงครับ
เก็บตรงนั้นเลย
โอเคครับเป็นพืชเลย ถ้าเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลินี่มันจะเยอะกว่านี้ครับ ดอกใหญ่
มานะสิ
อันนี้มันเป็นเห็ดหนาร้อนอยู่ เอาเก็บเอา
อ้าว <laughs> บ๊อบบี้ ดอกดอกมันบาง
มันเป็นเห็ดหน้าร้อน
เห็นหน้าร้อนมันดอกมันจะบาง
ปีที่แล้วมันปีที่แล้วมันขึ้นตามเนี้ยแล้วก็ตามขอบป่าไปนู่น เดี๋ยว วัน ฝนเพิ่งตกมาได้ สามสี่มือครับ นี่ ข้างในนู่น แต่เห็ดนี่จะเอาไปผัดครับมันแซ่บ แต่ คนสวีเดนเขานิยมกินกับไอ้นี่ใช่ไหม เออกับ ขนมปังเอาไปทอดเอาไปผัดกินกับขนมปังครับ แต่ตามร้านอาหารเขาจะเอาไปเฮ็ดซอส ยังได้อยู่ไหมช่วงนี้กิโลละเท่าไหร่ร้อยห้าสิบ
ไม่รู้มา
ได้ปะ
ไม่รู้เหมือนกัน ดอกมันออกใหม่อะน่าจะสูง ราคามันจะสูงกว่ามั้ย แต่ตอนนี้ยังไม่มีคนมาขาย
ถ้ามันออกไปใหม่อย่างนี้ก็กิโลหนึ่งร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบ แล้วแต่เจ้าแล้วแต่ที่ครับ ปกติพวกผมเก็บขายก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ ร้อยห้าสิบ ร้อยยี่สิบกันมันเกิดหลายๆ อ๋อนี่เห็ดเพิ่ง นี่ครับเห็ดเพิ่งเอาไปผัด เอาไปแกง ใส่หน่อไม้ เป็นจังซี่แหละเห็ดเพิ่งอยู่นี่ดอกใหญ่ครับเอาไหมเนี่ยอ้วน ไม่เอา บ่เอาครับ ส่วนมากผมเห็นในป่าผมก็เตะทิ้ง ไม่ค่อยเก็บ ที่ของผมบ่มีไผฮู้หรอกครับ
หมายรับ
สถานที่ลับเขาบ่บอกกันเด้อครับ งานอดิเรกครับหลังเลิกงานมาวันเสาร์วันอาทิตย์ก็เก็บ เก็บแล้วก็ส่งขายครับ ปีที่แล้วยังบ่ได้มีบ๊อบบี้นะ บ๊อบบี้เขาก็อายุได้หนึ่งปีครับ ไปลองไปเบิ่งปลาใหม่เบิ่งครับ มามาปลาใหม่แล้วครับ
เอา
บลูเบอร์รี่กำลังสุก แต่มันลูกน้อยครับ ลูกน้อยๆอยู่ ยังไม่ได้ลูกนี่ นี่ครับ นี่ อืม อืม โอ้นี่ครับ นี่ เอาไปผัดนี่หอมครับ มันจะบ่มันจะบ่แม่นเห็ดคือจัง บ่แม่นรสชาติเห็ดคือจังเห็ดบ้านเฮานะครับ อันนี้ เห็ดนี่ที่มันราคาแพงก็คือ มันมีกลิ่นหอมในตัวครับ แต่ถ้าเรามาเก็บ ซ่ามันก็จะอยู่จั่งซี้ได้เป็น อาทิตย์สองอาทิตย์เลยแหละครับ โดยที่แบบบ่วายคือเห็ดบ้านเฮานะครับ บ่วายง่าย บ่เน่าง่าย นะครับ ฮะ เฮ้ย
เดี๋ยว
เอารถ ฮะ บ๊อบบี้อยู่ไหน
ไปเลยแล้ว
บอบบี้
หาคนไม่เจอ ทางนี้ทางนี้
ปกติตรงนี้มันจะเกิดเยอะมันเกิดไปแถบนู่น
ไปฝั่งนู้นก่อน
เออก็ไปฝั่งก็เดินไปฮะ
จะได้ไม่ต้องย้อนกลับมา
เราเดินลงไปเราก็เดินไปแล้วเนี่ย
ไกลอีกอะ
<coughs> นี่ครับกำลังเกิด หน่อย
บอบบี้ไปเหยียบมันแน่ บอบบี้
ครับ
ไปเหยียบ มุนนี่เละ
ไอ้นี่ไปเหยียบเห็ดโอ้
ดีก็บ่เหี่ยวสิ
เรามาทำอะไรบ๊อบบี้ มาทำอะไรวะ
โอ้ แมงวัน โอ้ เละ
ไป
ถ้าจะขายนี่มีคนซื้อทันทีเลยครับนี่ครับ แต่ก็บ่รู้ว่าจะขายบ่ขาย ครั้งแรกอาจจะกินก่อน
นี่มันจะดอกน้อย
เป็นจุ่มเป็นจุ่ม ช่วงฤดูใบไม้ผลิ ใกล้เข้าหน้าหนาวมันเกิดมาเบิดแล้วครับน้ำร้อนนี่ สำหรับคลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละครับ พามาเบิ่งเห็ดครับ รอให้มันออก ดีๆก่อนครับ อ่า อ่า ไปกลับบ้าน พาแวะมาเบิ่งเห็ดครับ ไป เดิน ไปนู่น
พี่เหนื่อย พี่เหนื่อยครับ
สตรอเบอรี่ป่าครับ ระหว่างทางกลับบ้าน ชื่นใจก่อน นี่ เอาไหม เอายาวหมดสิ อืม หวานครับ หวานกว่าสตรอเบอรี่ที่เขาปลูกอีก แต่เสียดายลูกน้อย ลูกมันน้อย
เนาะ บอก
ไปครับบายบาย เจอกันคลิปหน้า เจอกันคลิปหน้าครับ